สวัสดีกันยามเย็นๆครับผม เย็นวันนี้วันที่ 4 กันยายน 2563 ครับ ที่นี่บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ รายงานสถานการณ์อยู่ตอนนี้เนี่ยครับ น้ำท่วมทุ่งมาเลยทีเดียวนะครับ ที่อื่นนี่ไม่แน่ใจว่า เป็นอย่างไรครับแต่ สำหรับสถานการณ์ตอนนี้ มืดมาเลยครับ แล้วน้ำก็ โอ้ หลากมาเลยครับ ตามที่เห็นเนี่ยแหละครับ ฝนกำลังมาครับ แบบนี้เลย ตามที่เห็นครับ น้ำนี่ท่วมไหลเจิงนองไปเลยครับ หลังจากที่ วันสองวันก่อนนี่ยังสูบน้ำใส่ทุ่งนาอยู่แต่ตอนนี้ครับ เป็นกันแบบนี้ ก็พาทุกคนได้มาติดตามดูกันครับ ว่าเป็นยังไง นะครับเมื่อ จะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่ามันเป็นปลายฤดูฝนแล้วแต่ฝนก็เพิ่งมาครับ มาช้านี่ยังดีกว่าไม่มาเลยครับ บรรยากาศครับ ข้าวอาจจะสวยช้าหน่อยครับปีนี้แต่ก็ยังดีกว่าที่ ไม่มีน้ำเลย แต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง ฝนตกแล้วหรือยัง รายงานกันเข้ามาหน่อยนะครับแต่สำหรับที่นี่ ตกเช้าเย็นตั้งแต่เช้าถึงเย็นครับสลับกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด ตามนี้เลยครับ ฝนก็ปรากฏเป็นอย่างที่เห็นนะครับ น้ำก็เต็มทุ่งนา โอเคกันเลยนะครับ นี่ครับได้ยินเสียงฝนนะครับ มานาว่าจะมาปักเบ็ดสักหน่อยครับเพราะว่าเห็นปลาวิ่งเต็มทุ่งนาเลย แต่ว่าฝนมาซะก่อนครับก็เลย เข้ามาหลบในกระท่อมที่นาครับผมโอเคครับสวัสดีทุกๆคนครับผมตกหนักแล้ว